ฮันมึงทำไรมึงไหนนวด
ทำอาหารเลย
ทำไปไหนมึงอะ
ปากค่ายอาน OTOP นี่ก็จัดที่ลานอเนกประสงค์ข้างตลาดเสาร์อาทิตย์
งานใหญ่หนู
สองถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ว้าย
เออในโดมเอไม่โรนไม่โรน
แล้วก็เปิดเอไม้แล้ว
ก็เปิดเลยค่อยอมน้ำแข็งก่อนๆไปมาเร็วที่ร้านนี้ด้วยมาดามเมอร์ซามูไรเซลมอนดง
โอ้ กินแล้วกินแล้วเอออ่า
คือยกอาหารดองแล้วก็เป็นข้าวนี่อันนี้ข้าวขยำปู
ข้าวยำปูแต่ว่า
ขยำ
คือมันต้องย่ำกันเลยค่ะมันต้องคลุกกัน
เออ
เออ
ของเราจะมีแบบไข่ปูเนื้อกุ้งเนื้อกังนะคะแล้วก็ต้องมาย่ำรวมกันแล้วยังมีเมนูดองนี่ดองข้าวไปเลยเก๋ๆค่ะนั่น
อืม ข้าว นี่ปลาแซลมอนเหรอคะ
ไม่ใช่เป็นชิ้นเล็กๆนะ
ค่ะ
ชิ้นหน้าเติบ
อืม
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด ราคาชัดเจนค่ะนะนาร้าน
อืม
มาร้านหนึ่งลาวจากจังหวัดอ่างทอง
ข้าว
ค่ะ
เดียวจ้ะ
จ้า
ปลาเด็ดเดียว
ปลาเด็ด เด็ดเดียวครับถ้าถ้าถ้าเกินจากเด็ดไม่ได้แล้ว ต้องเด็ดเดียวเท่านั้นโอ
อื้ ม
ของเรามีปลาอะไรบ้างอะคะ
ปลาสลิดปลาช่อนปลาดุกค่ะ
ข้าว
ปลาสลิดไร้ก้าง
อ๋อ
อืม
ปลาสลิดมีมีอะไรปลาอะไรบ้างนะคะ
ปลาสลิดปลาช่อนปลาดุกแล้วก็ปลาสลิดไร้ก้างจ้ะ
ปลาสลิดไร้ก้าง
อืมแบบนี้แหละกลาง
ไม่มีก้างของก้างออกหมดแล้ว
ร้านพี่หญิงดาปลาเด็ดเดียวอ่างทองครับ
ค่ะมาจากจังหวัดอ่างทองนะคะ
นะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ขนมลาผีเศร้าเมืองโคน
อ๋อนี่คุณนครศรีธรรมราชเลยค่ะ
นี่มางานนี้เมื่อได้เที่ยวทุกจังหวัดเลย
มาร่วมมาที่นี่กองเอนวเดอร์
อ๋อ โอ้โอ้มีโอ้มีเมากันก็มีเมานี่
ไอ
มีกรอบทุกอย่างเลยของพี่แกนะ
มีล่า
เริ่มต้นที่กี่บาทครับพี่นี่ สี่สิบบาทเรียนกวนกัน
อืม อ๋อเป็นเพกเรียบร้อยร้อยสามสิบบาทค่ะ
กี่บาทนะครับผมครับ โอ้อ๋อนี่คือทาโถนะครับ
โรดล่า
อ๋ออันนี้เป็นเกลือโป๊ะนะคะ
อ่ากระโปดแต่ว่าอันนี้ใช้วิธีการทอดสดอะค่ะ
อ๋อทอดสด
อ่าค่ะแล้วชิม
ค่ะ
อันนี้อันนี้
อันนี้มาจากจังหวัดภูเก็ตเหรอคะ
ค่ะ
กระโปสดปลาทูเท่งทอดกรอบค่ะ
ไอ้กว่างเรียง
อืม
ไอ้กว่างเรียง
อืม อืม
กรอบจริง
กรอบอีกอืม
รสดั้งเดิมรสสาหร่ายรสสไปซี่นี่
รสโบราณนั้น
เวลนุ่นกันได้ค่ะทุเรียนค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นทุเรียน เป็นของจังหวัดไหนอะคะ
ของนราธิวาสนะคะ
ของนราธิวาสของเราเนี่ยเด่นอ่า
ของนราธิวาส
ใช้เนื้อทุเรียนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ปนแป้งค่ะ
อ๋อ
ไม่ผสมอะไร
ไม่ปนเลยอะค่ะ
ไม่ต้มแปงไม่ต้ม
ค่ะ
อืม
หัวมัน
ฮาซันโรตีสายใหม่ นะ
ใช่ไหมใช่
ใส่ไหม
ใช่ เออ
เออใส่ไหมบานเราแล้ว
อ่า
อ่านี่จุดเล็กสี่สิบจุดกลางหกสิบ
อันนี้ใช่ไหมว่าใช่เก๋าอะคะคะ ใช่ไหม
ไอ้นี่ใส่ตายค่ะซึ่งมา
อันนี้จาก อายุอู้พระนครศรีอยุธยา
มาใกล้ไหม
อ๋ออู้แบบแปลงแป้งใหญ่มากเลยนี่เลยนี่
แนนโน
นี่
อืมใส่หมากนะ
โอ้
ใส่หมากนะ
อืมอร่อยค่ะ
อร่อยมากแป้งนุ่มมากค่ะค่ะ
ไม่ไม่อร่อยมากเลยอ่ะ
เรามาที่จังหวัด
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ของดีเมืองสุพรรณนี้เลย น้ำพริกแม่ติ๋ว
วันนี้เอามาทั้งหมดนะคะ เป็นน้ำพริกอบกรอบนะคะสี่อย่างนะคะ
ค่ะ
เป็นน้ำพริกตาแดงแมงดา ซึ่งตัวนี้ฮิตมากตอนมาปักใต้นะคะ แม่เอามาออกตัวนี้นะคะ มามอหัดใหญ่ มาภูเก็ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกตาแดงปลาทูค่ะ ตัวนี้จะอบพิเศษใช้เนื้อปลานะคะ โดยเฉพาะเนื้อปลาทูนะคะ ซึ่งอบหมดเลยก้างอะไรใช้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกปลาสลิดฟูค่ะ แต่พวกเรามาทำในสูตรของปลาสลิดฟูผัดขี้เมานะคะ ตัวนี้จะอร่อยมากใส่สมุนไพรเยอะนะคะ ตัวนี้จะเป็นปลาดุกฟูผัดพริกขิงเป็นตัวแรกของโรงงานนะคะ
นี่ที่ปัดกับไข่มาดำนะ
ค่ะ
เออซึ่งมีกล้วยกล้วยเล็บมือนางเอากล้วยเล็บมือนางนี่จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าแม่ก็ได้
อันนี้ ไม่ได้
ฮะ
เพชรเลยมากินกล้วยในมือนาง
อ๋อกินเป็ดแล้วมากินว่านอ่ากินเป็ดหมูแม่กลองว้าแม่กลองมาจาก
ใช่ครับ มาจากสมุทรสงครามค่ะ
เออคือของเราเนี่ยเป็นของทะเลจากแม่กลองเลยเหรอคะ
อืม
อ๋อ
ร้านขายส่งขายทั้งขายขายปลีกขายส่งเลยนะลูกนะ
ค่ะอ๋อ
อืม
ติดต่ออยากจะจำหน่ายก็ไปติดต่อที่ร้านได้
ค่ะ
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 นี่มาเลือกซื้อของเองที่ งาน OTOP ตัวไทยกันได้นะคะของเจมูนะคะ
ใช่ค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์บุตรนี้ค่ะ
ขับรถจากแม่กลองมานครสวรรค์เลย
ใช่ค่ะนี่คือเมนหมูฟอยหมูสวรรค์เหนือสวรรค์ค่ะ
อ
อืมื
ม
หรือว่าคุณเชียง
ครึ่งกิโลร้อยหกสิบบาทนะ
ถึงโลร้อยหกสิบบาทไม่แพงนะคะ
แต่ว่าของเขาแบบแพงแพงเป๊กเลยนะสมุทรสาครเห็นไหม
อืม บูธสมุทรสาครค่ะ
ดารุณีอาหารทะเลแปรรูปนี่
อาจำหน่ายทั้งปลีกและส่งค่ะ
่
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยวงเลยนะ
อืม
ค่ะ
อืม หอมมากปลาหมึก
ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะบูธของนครศรีธรรมราช
นี่ นี่ตรง บูธนี่ไม่ต้องใช้ลำไปป่าซ่า
ไม่ตรงค่ะเล่งภาษาตายกันนี้เลยค่ะ
อันนี้ตุ๊กตาว่าปลาจริงนะครับพี่
ปลาจริงครับลูกค้ามักจะถามกันบ่อยๆเลยครับว่าปลาพลาสติกหรือว่าปลาจริง
โอ้ มัน อันนี้เป็นปลาได้ครับพี่
ปลากุเลาครับ
โอ้
อันนี้คือปากเข้มปะนั้นเนอะ
ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
อ๋อครับ
ถ้าดูดูดูตาปลานี่ครับถ้าว่าปลาสดมากๆนี่ตามันจะไม่ดำช้ำ
อย่างดีเลยนะ
ตาเวล
แต่ถ้าว่าตาไม่ปลาไม่สดเนี่ยมันจะเป็นแพนด้าเลยครับ
อืม
ปลาจาระเม็ดนะครับหากินยากปลาตรงนี้ครับเนื้อจะหอมเป็นเป็นเอกลักษณ์เลยครับครับผมหากินยาก
โอ้มีแบบ มีแบบเค็มด้วย ซึ่งอันนี้เรียกครับพี่
น้ำตาลจากครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
มากันต่อนะคะที่แพร่ค่ะ
ค่ะอันนี้จากแพร่เหรอคะ เมืองแพร่
อุ้ย ฉันจับด้านยาวอ่ะเปือน
อืม น้ำพริกนี่มีแบบเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยด้วยนะ
เขาเขียนชัดเจนนะคะว่าชอบแบบไหน
อืมนี่แคบหมูกรอบมาก
อันนี้ทุ่งใหญ่หนึ่งร้อยบาท
อืมอันนี้เป็นแบบกระจก
ค่ะ แล้วก็มีติดมัน
เผ็ดมันนี่
ค่ะติดมัน
อืม
อืม
อืม ติดมันนี่มันจะมีความซอฟต์ลงมาแต่มันกรอบตัวเมืองแพร่แคบหมูน้ำพริกหนุ่มรสเด็ดนะบุญนี้ฝากกันไว้ได้เลยนะครับนี่พี่น้องนะขนมเปี๊ยะสูตรโบราณ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเรามีประมาณกี่แบบครับเปี๊ยะของเรา
เราจะมีไส้ฟักล้วนค่ะ
งอ
แล้วก็ไส้ถั่วผสมฟักไส้ถั่วหวานไส้ถั่วเค็มแล้วก็ไฮไลท์จะเป็นไส้งาดำเพื่อสุขภาพค่ะ
ขนมเปี๊ยะงาดำเพื่อสุขภาพนี่เหมาะสมกับเทศกาลตรุษจีนนี่มากเลยนะไหว้วันที่เก้าใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ อืม
มาซื้อขนมเปี๊ยะร้านนี้ได้เลย
ชอสามช้างหาดใหญ่ค่ะ
โชว์สามช้าง
โชว์สามช้างหาดใหญ่
ค่ะ
นี่ยกนมเปียหาดใหญ่มาไหว้ที่เมืองโคนแล้วพี่น้องเออค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ เออบังยากิ
เชอบังเชอบังยากินะอันนี้
อ่า เออ ไม่อ่านภาษาไทยนะ
เป็นชื่อขนมอะไรครับพี่
อ่าเขาเรียกว่านี่ไทยากิ
ทายากิ
เป็นกลมๆก็จะเป็นโกบะยากิ
อ๋ออันนี้เหมือนเราใส่พิมพ์แล้วก็ใส่ไส้ลงไป อ๋อมีมีไส้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่นี่ร้านเกี๊ยว เกี๊ยวทอดนครราชสีมาใช่ไหมคะเนี่ย
แล้วก็มีทอดมันค่ะ
อ๋อเกี๊ยวกรอบอ่าแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณด้วย อ๋ออยู่ในขั้นตอนการทำอยู่เลยนะพี่น้องนะเวนเอ็นเขนเกี๊ยวก็น่ากินแล้วค่ะร้านนี้นะ
อืม ค่ะ
กรอบค่ะถึงเย็นก็ยังกรอบอยู่
ค่ะหมูย่างเมืองตรังโกชัยนี่
ค่ะ
อ่า
ก็มีขนมเปียกันมีนี่
มีได้บะจาง
บะจางเออ
มีนมเปียมีบะจาง เปียโกชัยจากจากเมืองตรังยกมาไว้ที่โคนเร็วพี่น้องเออนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีขนมอื่นๆให้พี่น้องได้เหลือกันอีกมากมาย
โอ้นี่เหรอคะ
เออนี่เรียกว่าไม่ต้องขับรถไปถึงเบตงเร็ว
เฉาก๊วยเบตง
เฉาก๊วยเบตง
แต่มาอยู่ที่งาน OTOP นี้
อ๋อนี่นอกจากมีไก่เบตงยังมีเฉาก๊วยเบตงกันนะนี่ละชงทองคำพี่น้องนะ
ค่ะ
โอ้ละอืม
อืม
โอ้โกนี่คือเราเราใจข้าวหอมมะลินี่นะ
อ่า
เออ
นี่ก็ว่านอ่อนๆนะ
เส้นมันอะไรไก่เนี่ย
อืม
ตัวยี่ห้าบาท ตัวยี่ห้าบาท ข้างนมเปียกูใจ อืมไอ้นั่นเป็นเฮดโฮมเหรอ
ไม่จ่าย เม็ดเม็ด
ลูกนิมิต
เม็ดเล็กเลย
เหล็กตัว
เม็ดบัว
เม็ดโอ้
อืม
ผมดุนใหญ่ๆเลยครับ
ไอ้ยาโกกาโอนเลย